สวัสดีครับผมเจ็ดเก้าศูนย์ครับผมวันนี้ผมพาเพื่อนๆมาดูของแปลกกันนะครับที่อุทยานสี่หูห้าตานะครับผม อ่าเดี๋ยวเจกพาดูนะครับ อ่านี่นะครับ เป็นเทพสี่หูห้าตาอะไรนะครับเนี่ย ที่พามาเที่ยวเนี่ยนะครับพระอินทร์แปลงอินแปลงนะครับ นี่นะครับ เขาใช้ถ่านไหว้นะครับเป็นเครื่องบูชานะครับ ใช้ถ่านเป็นเครื่องบูชานะครับ มาเดี๋ยวพาไปดูที่อื่นต่อนะครับ
พญานาคนะคะ เดี๋ยวเข้าไปชมได้นะคะ
อ่า อ่ามีพ่อปู่พญานาคครับ
ใช่ค่ะ มีพ่อปู่พญานาค มีองค์อาจารย์สุบินด้านในค่ะ
อ่าเทพสี่สี่หูห้าตานี่ใช้อะไรบูชาครับ
อ๋อ เราจะนิยมบูบูชาด้วยถ่านนะคะ เพราะว่าตามประวัติแล้วท่านชอบกินถ่านก็คือกินถ่านแล้วก็ถ่ายออกมาเป็นทองเพื่อคนยากคนจนเนาะเราก็เลยนิยมถวายถ่านท่านนะคะ
อ๋อ และ และเขามาขออะไรกันนะครับส่วนใหญ่
ขอโชคขอลาภเลยค่ะใช่ค่ะ
อ๋อส่วนใหญ่จะ
ใช่ เพราะว่าคือการที่ท่านถ่ายออกมาเป็นทองนี่ก็คือเป็นโชคเป็นลาภให้กับคนยากคนจนเนาะ
เป็น อ๋อองค์นี้เลยนะครับองค์ใหญ่นี่นะครับอ๋อนี่คือฐานที่พี่เขาว่านะครับ
ใช่ค่ะ แค่นี้ใช่ไหมคะใช่ค่ะ แล้วก็วางที่วันเดือนปีเกิดด้านในนะคะ
อันนี้เขาให้ธูปเสี่ยงทายครับนี่ก็ของไหว้กันนะครับ
อันนี้เราจะเผาบทรวมกับท่านนะคะ
นะครับ เดี๋ยวไปดูกันครับ
และอันนี้คือ
สำหรับท่านที่มาไหว้เทพสี่หูห้าตานะครับก็จะได้ หนึ่งร้อยนะครับก็จะได้ชุดนี้ไปนะครับชุดไหว้นะครับเป็นฐาน แล้วก็เป็นบัตรอธิษฐานนะครับแล้วก็มีนี่ เป็นพระนะครับเป็นเหมือนเครื่องรางนะครับเป็นเหมือนอ่า เหรียญนำโชคอะนะครับแล้วก็มีธูปมีธูปเสี่ยงทายด้วยนะครับมีพยัญนะครับ ไปครับเราไปไหว้กันครับผม นี่นะครับประวัติอินแปงนะครับผม สี่หูห้าตานี่คือพระอินแปลงมาครับก็ลองอ่านดูนะครับแคปไว้อ่านนะครับไปต่อครับผม ทางด้านนี้เป็นคาถานะครับคาถาบูชาอินแปงนะครับ เลือกเอาครับชอบตัวไหนเลือกเอาครับ อ่ะในส่วนด้านหน้าก็จะมีนี่นะครับ เป็นพระราหูนะครับเป็นพระราหู นะครับ มีป้าย ภาษาบอกนะครับนักท่องเที่ยวจีนอะไรนี่มาเที่ยวได้ครับ คนจีนน่าจะนับถือนะเพราะว่ามีป้ายภาษาจีนเยอะเลย นะครับนี่ก็เป็นองค์ที่เขาเอาพวงมาลัยมาไว้นะครับองค์เล็ก นะครับ อันนี้เข้าซอยเข้าซอยลาดประดุกมานะครับเข้าซอยลาดประดุกมาไม่ไกลนะไม่ลึก นะครับลองลองมาไหว้กันนะครับขอโชคลาภนะครับ ฐานเมื่อกี้นะครับตรงฐานเมื่อกี้เดี๋ยวเราจะเอามา เผาตรงนี้นะครับเผาตรงนี้เป็นการถวายนะครับแล้วเดี๋ยวเราเข้าไป ข้างในฐานกันนะครับ เดี๋ยวเราไปเอาถ่านมา เผาก่อนนะครับ นี่นะครับ เอาถ่านมาถวายนะครับ แล้วก็จะมีกระดาษก็เผาเคราะห์ร้ายไปด้วยเลยนะครับ อะไรไม่ดีก็เผาออกไปเลยนะครับ อ่า เผาลงไปครับ ไปครับ เดี๋ยวเราไปเที่ยวข้างในกันครับ สร้างใหม่นะครับ อยู่ริมคลองประปานะครับ คลองประปา ด้านด้านหลังองค์พระก็จะมีนี่นะครับ มูลนิธินะครับ ด้านในก็ด้านในใต้ฐานนะครับ ก็จะเป็น อ่า เดี๋ยวเข้าไปดูกันครับ อ๋อ ด้านในสี่หูห้าตาก็จะมีนี่นะครับ เป็นครูศักดิ์นะครับ เป็นครูศักดิ์ ชื่ออาจารย์สุบินนะครับ อาจารย์สุบิน อาจารย์สุบินณหน้าทองนะครับ เจ้า อ่า จะเป็นอาจารย์ศักดิ์นะครับ นี่นะครับ เข็ม เป็นภาพจำลองนะครับ ครับ แล้วก็จะมีปู่ศรีสุโธนี่นะครับ ปู่ศรีสุโธนาคราชนะครับ ก็เราก็มาไหว้ขอพรกันครับ นี่ก็มีปู่ฤาษีครับบรมครูปู่ฤาษีนะครับ องค์นี้น่าจะเป็นฤาษีตาไฟนะครับ นะครับ นะครับ น่าจะเป็นปู่ฤาษีตาไฟครับ นี่ครับ นี่นะครับ มาเดี๋ยวเรามาไหว้ขอพรปู่กันนะครับ บรมครูปู่ฤาษีที่เคารพนะครับ ทั้งร้อยแปดพระองค์นะครับ ขอให้ลูกพบเจอแต่สิ่งดีๆนะครับ พูดจาเจรจาจิตกิจการการงานใดๆก็ให้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีนะครับ แล้วก็ให้ผู้ชมทางบ้านนะครับ ที่ติดตามช่องเจ็ดเก้าศูนย์นะครับ ได้รับพรนี้ไปด้วยนะครับ ให้มีสุขสุขภาพดีนะครับ แข็งแรงเจริญเจริญเฮงๆนะครับ ทุกคนนะครับปู่นะครับ สำหรับคลิปนี้เราก็ฝากกันไว้ด้วยภาพภาพนี้แล้วกันนะครับ แวะมาไหว้กันครับ